ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ Miss Universe Thailand ขอบคุณ Miss Universe Philippines นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะถึงเวลาของสปอนเซอร์แล้วค่ะ มาแล้วค่ะจะถึงเวลาของสปอนเซอร์แล้วนะคะสาวๆเอาเร็วค่ะ One more time one more time ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์กันนะคะขอบคุณค่ะเย้ โอเคค่ะ อ่ะ จาย แอนนาเสืออยู่ก่อนค่ะโอเคค่ะ สาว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  เราเร็วสาวๆค่ะที่ รวมกันค่ะ สองรุ่นกลางไหน ช่างภาพขออยากได้ฉากจอบจูบแก้มอีกรอบไหม ทันไหมทันไหม อ๋อ พี่แอนพี่สองแอนโอ้ยสามแอนเลยนี่หว่าโอเคสามแอนจูบแก้มกันหน่อยสามแอนแล้วกันสามแอน สามแอน โอเคค่ะโอเคได้โอเคแล้วนะขอบคุณพี่ Miss Universe ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณเดี๋ยวเอาแอนนาเสือกับแอนโทเนียถ่ายรูปคู่กันหน่อยสองคนก่อน สองแอนก่อนนะโอเค เอาแล้วค่ะสองแอนค่ะ โอเคเนาะโอเคแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะมา top 5มาเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญAccess Right ค่ะขอเรียนเชิญทีม Access Right ค่ะหนูให้ข้างมาจากตรงกลาง ลองเช็คหน่อยได้ไหมคะคุณเฟรชยังอยู่ไหมคะ คุณเฟรชยังอยู่ไหมคะ ท่านยังอยู่ไหมคะขอเรียนเชิญอยู่ไหมคะไม่อยู่ถ้างั้นเอาอย่างนี้เลยค่ะขอสลับทางนิดหนึ่งเลยนะคะ ขอเรียนเชิญกรรมการทั้งหมดก่อนเลยค่ะชุดแรกก่อนเลยค่ะกรรมการค่ะขอเรียนเชิญกรรมการออกมาก่อนเลยนะคะ ขอเรียนเชิญกรรมการค่ะ ค่ะ แป๊บเดียวค่ะขอเรียนเชิญต่อไปนะคะหลังจากคุณเฟรชนะคะจะเป็น ทีม PPTV ค่ะเสร็จแล้วจาก PPTV เราจะเป็นทีมของ Vincent นะคะของ S อยู่ไหนคะลูก อ๋อโอเคนะคะโครงการสื่อจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทจากบริษัท TPN Global ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามีให้ถ่ายภาพใหม่นะคะเรียนเชิญถ่ายรูปกับแม่ปุ้ยก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตตรงนี้ไม่ยืนเลยนะครับ
ไม่มี
ขอเป็นทีมงานเข้าออกก่อน
อ๋อค่ะขอเรียนคุณหมอพีทอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบคุณหมอพีทก็ gift voucher นะคะมูลค่า 300,000 บาทค่ะ ขอบพระคุณเลยนะคะ เรียนเชิญรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand 2523 นะคะ ค่ะเดี๋ยววีนาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะวีนาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ วินเซนต์คลินิก แอสเซทไว้มอบที่พักฟรีคอนโดมิเนียมตกแต่งพร้อมอยู่โครงการโมดิสรามคำแหง ลินคอล์นมอบชุดเครื่องนอนพรีเมียมมูลค่า 150,000 บาทนะคะ โอเคค่ะขอเรียนแม่ปุ้ยของเราถ่ายภาพกับ โอเคค่ะ น้องเจสซี่กับเรานะคะรองมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2523 นะคะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ gift voucher มูลค่า 500,000 บาทนะคะจากพรีเซนต์ค่ะขอเรียนเชิญหมอพีทอีกรอบหนึ่งนะคะ จากโครงการโมดิสรามคำแหงนะคะ ขอบคุณคุณเพียมากเลยค่ะขอได้เชิญคุณไพโรจน์ ค่ะรถยนต์ไฟฟ้าวินเซนต์มอบ gift voucher มูลค่า 1 ล้านบาท ลินคอล์นมอบที่นอนและชุดเครื่องนอนพรีเมียมมูลค่า 300,000 บาท แล้วก็ลำโพงแต่งบ้านรุ่น B Sound 2 Third Generation นะคะจาก BOO มูลค่า 139,000 บาท โดยบริษัทบุลาโพนะคะ แม่กติบหม้อ voucher มูลค่า 100,000 บาท ผู้บริหารแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสปอนเซอร์ แล้วก็ กรรมการทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพกับแม่ปุ้ยก่อนนะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญ ผู้บริหาร PPTV ค่ะ ขอเรียนคุณพรชัยภูลเลิศล้ำนะคะ รักษาการผู้อำนวยการบริษัทบางกอกมีเดียจำกัดแอนด์บอสซิ่งก็คือ PPTV HD ช่อง 36 ของเรานี่เองนะคะ ขออนุญาตไปรับดอกไม้น้องอันนั้นมาหน่อยแป๊บเดียวนะคะ รับน้องนันๆนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขออนุญาตนะคะ มูลค่า 3,750,000 บาทค่ะ ดอกไม้ให้ค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญพระถ่ายภาพกับคุณบุญรักษ์ก่อนนะคะลำดับต่อไปจะเป็น วินเซนต์มอบกิฟต์ แล้วก็ลำดับต่อไปหลังจากนี้เสร็จก็จะขอเชิญคุณนะคะ300,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเป็นช่อดอกไม้เป็นของนายไปนั้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ ลำโพงแต่งบ้านรุ่น BO Sound 2 Third Generation นะคะ จาก BO ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ ขอเรียนเชิญ ทั้งและรองอันดับ 4 นะคะ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญกันมา รายนามของสปอนเซอร์แต่ละท่านนะคะ ขอเรียนไปเรียงลำดับ แล้วค่ะหนูขามาค่ะลำดับที่1นะคะ ขอเรียนเชิญคุณวิชัยทองแตงที่ปรึกษาคณะกรรมการบริษัทเครือโรงพยาบาลชัยทองแตงที่ปรึกษาคณะกรรมการบริษัทเครือพญาไทนะคะเหรอคะ ท่านอยู่ไหมคะโอเคค่ะลำดับต่อไปคุณวิทยวัฒน์วิภากุลประธานเจ้าที่บริหารแกรนด์แอสเซท โฮแอนด์พร็อพเพอร์ตี้จำกัดมหาชนคุณวิทยวัฒน์อยู่ไหมคะไม่อยู่นะคะงั้นขอเรียนเชิญคุณเฟรชโมวาดนะคะประธาน ค่ะคุณเฟรชโมวาดและคุณสุกัญญาโมวาดนะคะขึ้นถ่ายรูปก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจากคุณเฟรชนะคะขอเรียนเชิญคุณพรชัยภูลล้ำเลิศและผู้บริหาร PPTV และผู้บริหาร PPTV นะคะลำดับต่อไปนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็นทีมของนายแพทย์คุณหมอพีชนายแพทย์พงศ์ธีระเศรษฐนาวรากูลและทีมผู้บริหารวินเซนต์คลินิกค่ะทีมข้างล่างจัดการเรียงมาเลยนะคะเสร็จแล้วเราจะเป็นกรรมการค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ ขอเคลียร์ทางให้หน่อยได้ไหมคะไม่งั้นเราจะ ขออนุญาตได้ไหมคะทีมสปอนเซอร์ทีมเรายังไม่ได้เข้ามาถ่ายรูปเลยนะคะ เหรอคะเรามีรางวัลอีก3รางวัลเลยนะคะที่คุณเฟรชมอบ ทราบว่าแอนนาเสืออยู่ตรงไหนคะ อ๋อหน้าฮอโอเคสัมภาษณ์ไปก่อนเนาะแต่งั้นเดี๋ยวเราเอาผู้บริหารก่อนนะคะ แล้วรุ่นพี่ Miss Universe Thailand ยังอยู่ข้างในฮอไหมคะ หรือว่าสัมภาษณ์หน้าฮอมีใคร เห็นไหมคะ ถ้างั้นเราขอไปตามนี้ก่อนนะคะ ขอเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ก่อนค่ะ โอเคค่ะ โอเคไหมคะ ข้างหน้าโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณเฟสโมวาดคุณสุกัญญาโมวาดนะคะเพื่อขึ้นถ่ายรูปนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวของพี่แต่จะมีอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเคที่จะต้องขึ้นมาในนามสปอนเซอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญตามลำดับ น้องๆข้างหลังค่ะจาก แจ้งไปเลยค่ะ เรามี 3 รางวัลจากคุณ Fresh m o w a d นะคะ ที่เป็นรางวัล Voice of Change Go ผู้ที่รับรางวัล 3 คนคือ MUT 47 พิษณุโลกกรองทองจันสมโพธค่ะ และรางวัลที่ 2 ค่ะ Voice of Change Go MUT 35 เชียงใหม่ค่ะ การทีลาเตชะพัฒนากุล รางวัลที่ 3 Voice of Change นะคะ Go MUT 27 ประจวบคีรีขันธ์ฉัตรนรินทร์โชจิระวราฉัตรค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญน้องทั้ง3คนออกมา2คนออกมาข้างนอกเลยค่ะ น้องกรองทองเชนคนที่ 1 นะคะ MUT 17 พิษณุโลกค่ะ นะคะ ลงมาตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ ตรงกลางเลยตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวพี่ ขอเรียนเชิญคุณสุกัญญามอบรางวัลค่ะเดี๋ยวคุณจินตนาคะเดี๋ยวเด็กถือให้ค่ะ ฝั่งโน้นดีกว่าไหมคะคุณยุ้ยยุ้ยฝั่งโน้นดีไหมคะขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะจากคลิปที่ทำมาทั้งหมด 53 คนแล้วเราก็คัดเลือกมาจาก 20 แล้วก็ 3 คนนะคะ จากผู้ทรงคุณวุฒิของ CI Talk นะคะ จากโมวาดนะคะ นี่คือรางวัลที่เราคัดเลือกมาแล้วจากครูนะคะ Voice ของเธอเสียงของเธอนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ Voice for Change Go นะคะ MUT 47กรองทองจันทรสมโภชค่ะ ค่ะเอารางวัลให้ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้มอบเอารางวัลให้ตรงนี้มอบนะ ค่ะ ไปดูกันได้นะคะว่าเสียงของเธอช่วยให้โลกเราดีขึ้นได้ยังไงนะคะ Sustainable ของ CI Talk ของโมวาดนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณยุ้ยจัดให้นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ น้องวีนาอยู่ไหนงั้นขอเรียนเชิญที่ก่อนดีกว่า Fast Tag by KT Cosmetic จาก KT Cosmetic นะคะUniverse Thailand ของเราเองนะคะ เชิญเลยค่ะ ระวังนะลูก โอเค รูปนี่จะไปติดกี่วีติดเป็นปีเลยไม่ได้เหรอคะพี่แต่ เอาอีกค่ะ <laughs> นะคะค่ะ ค่ะเดี๋ยวรางวัลสุดท้ายที่เป็นรางวัลของFast Tag Communicant นะคะเดี๋ยวเชิญคุณหมอมีนมอบอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มการถ่ายภาพร่วมกันอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ เรียนเชิญอย่างนี้นะคะขอแหวกที่แล้วก็เรามี อ๋อมาแล้วค่ะ Miss Universe Thailand ของเราการถ่ายรูปกับ ภาพของ MUT 04 ก็รอง Miss Universe Thailand ค่ะของน้องวีนาแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันเนาะ จะอยู่เกินพอ100 จอค่ะ ขอเรียนเชิญเอางี้ค่ะขอบคุณนะคะจากนี้ CD 3 จังหวัดยังอยู่อีกไหม CD ขอนแก่นอยู่ไหม CD ขอนแก่นอยู่ไหน โอเค CD อยู่เปล่าอยู่ CD ชลบุรีอยู่ไหม อยู่ไหม โอเค3 รางวัลแม่ปุ้ยอยู่ไหนคะ อ๋อโอเคนั้นซีดีรอแป๊บหนึ่งนะเชิญมิสยูนิเวิร์สพี่แอนนาของเราค่ะขอเรียนเชิญ Miss Universe รุ่นพี่ทุกท่านขึ้นมาเลยค่ะขอเรียนเชิญแอนนาขอเรียนเชิญ ว้าวสาวๆคะมาเราเก็บป้ายค่ะเราเก็บป้ายถ่ายรูปร่วมกันดีกว่า สาวๆไปถ่ายรูปร่วมกันกับพี่ๆเขาค่ะมาพี่เก็บให้เนาะอ๋อยังถือไว้ใช่ไหมไม่ให้คืนเนาะ อันนี้ไม่ให้คืนใช่ไหมอ่ะโอเคแล้วงั้นหนูต้องขยับไปนิดนึงให้เขาถ่ายรูปนิดนึงนะคะถ้าจะเมื่อยแล้วบอกนะจะเก็บนะ โอเคค่ะมาเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยว สาวๆค่ะ top 5ค่ะเชิญกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ถ่ายรูปแล้วนะคะขอเชิญพี่ๆ Miss Universe ก่อนนะคะ เอ้าไปถ่ายสิหนูเอามาหนูไปฝากก่อน ไม่ เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายไม่ต้องลูกไม่ต้องเดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเอาแค่เข้าถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ดอกไม้ไม่ต้องนะมาเก็บดอกไม้ดีกว่าจะได้สวยๆเนาะเดี๋ยวเก็บดอกไม้แล้วกัน พี่โพขออนุญาตหน่อยนะคะน้องๆจะได้งดงามกันนะคะขออนุญาตเก็บดอกไม้น้องๆก่อนนะคะ พี่ๆข้างหน้าเช็คเฟรมให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคแล้วเราจะขอเฉพาะ top 5ก่อนนะคะ สาวๆสองจังหวัดค่ะเดี๋ยวจะเหลือ top อยู่ไหนวะแล้ว top 5เราอยู่นี่ไง top 5เรา มีแต่คนสวยจนจำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคไหมคะ
เหมือนชุดแคทเหมือนชุดอะไรมาด้วยกัน ดูดิ โอ้ยตายแล้ว
ไม่เดี๋ยว ขอเรียนเชิญแอสบายค่ะ present เสร็จแล้วขอเป็น PPTV นะคะเรียนเชิญผู้บริหารมาตรงนี้เลยค่ะ มาดามฟินอยู่ไหมคะอยู่ คุณ จิราภาพัฒน์มาด้วยเลยนะคะไม่ได้ไม่เจอช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยค่ะค่ะพี่เบนของเราแล้วก็ทีมผู้บริหารนะคะค่ะค่ะ มาได้เลยค่ะมาได้เชิญตำนัวค่ะตำราให้อร่อยต้องตำนัวนะคะ ใครได้รางวัลอะไรใช่ป่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคมาซีดีขึ้นรวมๆเร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลยขอซีดีรูปเดียวพี่แล้วจะไปละ อ๋ออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมาเร็วๆค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เอาครอบครัวก่อนครอบครัวก่อนค่ะ ออฟฟี่ ออฟฟี่ ยังไม่มีภาพ top 5ที่ไม่มีดอกไม้บนเวทีเลย ยังไม่ได้ภาพช็อตเดียวขอช็อตเดียวเร็วๆค่ะ นักข่าวขอนักข่าวขอ
ก็วิ่งกันเหมือนกับที่หนูวิ่งกันนะครับ
เดี๋ยวขอต้องภาพอีกรูปหนึ่งลูกหายไปในหนึ่ง top อ๋อ แค่พี่ปุ้ยมอบรางวัลที่ซีดี เออเนาะ top 5เนาะ ปกติอะเราตื่นเต้นกันพอเวลาจะส่งภาพส่งข่าวก็ไม่ครบกันสักที จัดงานไม่ได้
เอซี่มาแล้ว
ตัดไลท์ได้เลยนะคะเดี๋ยวทำภาพนี้เสร็จแล้วตัดไลท์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ้าวทุกคน เราต้องไม่บังกันนะคะไม่งั้นเราจะได้ภาพกันไม่ครบนะคะ สาวๆชิดกันหน่อยค่ะขอบคุณนะคะ เราเอาช่างภาพสื่อกันก่อนได้ไหม ระวัง โอเคไหมคะเดี๋ยวจะขอวิดีโอจากทีมกองประกวดซีนหนึ่งนะคะ ข้างหลังข้างหลังด้วยข้างหน้าได้ยังคะข้างหน้าได้แล้วรบกวนนั่งนิดนึงค่ะของข้างหลังด้วย ถ่ายแล้วสวยด้วยนะไม่ใช่แค่ถ่ายกันนะคะโอเค